แล้วน้ำหวานขึ้นรถเมล์สายอะไรอะ
สาย79ไปลงตลิ่งชันอะ แล้วแกอะ
เราหรอ สาย79เหมือนกันอะ
เฮ้ยงั้นดีเลย คราวหลังไว้กลับด้วยกันอีกนะ
ได้เลยครับ เมื่อตอนเที่ยงน้ำหวานร้องเพลงเพราะนะ
ขอบคุณนะ แกก็ เล่นกีตาร์เก่งเหมือนกัน
ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก
ทำไมถึงเริ่มเล่นอะ
จริงๆเราก็เล่นแต่เกมอะ แต่เราชอบฟังเพลงนะ ใจมองย้อนไป ยังไม่สนใจเท่าไร จนได้เห็นได้ฟังเขาร้องเพลงกัน ยิ่งติดตามผลงานก็คิดในใจเขาเท่จังอยากจะลองเท่แบบนั้นดูสักที ก็พอได้ลองฝึกเรื่อยๆอ่ะเราก็เริ่มสนใจ อยากไปเรียนพวกมิวสิกที่ต่างประเทศอ่ะ
จริงปะ ต่างประเทศเลยเหรอ
อืม แล้วเธอล่ะ
เราเหรอ ก็ เริ่มจากตอนนั้น พ่อแม่เราเปิดดนตรีให้ฟัง พอได้ยินเสียงเพลง ก็เลยอยากเรียนดูสักครั้ง มันก็สนุกดี ทุกครั้งที่ร้องเพลงออกไป รู้สึกเหมือนได้เป็นตัวเอง ทุกครั้งเลย
เก่งขนาดนี้ คงต้องเคยเล่นดนตรีแน่เลย
อืมจริงๆเราเคยเรียนกีตาร์กับพ่อตอนเด็กๆอะแต่ว่ามันยากกว่าร้องเพลงเยอะเลยก็เลยไม่ได้เรียนต่อแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิ มันไม่ยากขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวเราสอนให้เอาปะเรากีตาร์มาโรงเรียนทุกวันเลย
จริงปะ เอาดิเอาดิเอาดิขอบคุณมากนะ แล้วเธอมีไหม ใครที่สร้างแรงบันดาลให้ใจ
เธอคงไม่รู้จักหรอก
เฮ้ย ลองบอกมาก่อน
จอห์นเลนนอนอะ
จริงปะ เราก็ชอบจอห์นเลนนอนเหมือนกัน
เวลาที่เขามองมาเราจ้องตากันจะไม่ในหัวใจมันยิ่งเต้นรัว
ยิ่งรู้ว่านักดนตรีที่ชอบตรงกัน
แล้ว
เขาจะชอบเราเหมือนกันไหมนะ
อย่าเข้าไปใกล้มากกว่านี้ขยับให้ใจใกล้กันกว่านี้ได้ไหม
ยังมีคำถามมากมาย
เรื่องราวของเขาที่เรายังไม่รู้
อยากรู้จักเขาให้มากกว่านี้แต่เขาจะคิดตรงกันกับเราไหม
คงดีจะคิดเหมือนกันบรรเลงเพลงนี้ไปพร้อมกัน ข้างๆเธอ เออใช่พี่หลาดเราบอกว่าอีก3 เดือนอ่ะจะมี TU Music Live เธอรู้ยัง
เออไม่รู้อ่ะ
คือเรากำลังฟอร์มวงอยู่อ่ะแต่ว่าวงเราขาดนักร้องพอดีเลยเธอสนใจมาเป็นนักร้องให้วงเราปะ
จะเป็นมากกว่านั้นก็ได้นะ
ฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นได้ดิแล้วว่างพอดีเลยแกก็ส่งรายละเอียดมาแล้วกัน แล้วแกมีชื่อวงยังอะ
ยังเลยอ่ะเธอช่วยตั้งชื่อให้หน่อยดิ
คิดไม่ออกยากเกิน
งั้นเราบอกคนในวงก่อนละกันว่าเรามีนักร้องแล้ว แต่ว่าเราไม่มีไลน์เธอเลยอ่ะ ขอไลน์หน่อยได้ปะ
จะจีบเราเหรอ
บ้า มี
เอามาดิเอามาดิ
เข้ามาแล้วอ่ะอย่าอู้นะ
ไม่มีปัญหา รถเมล์มาแล้วอ่ะ ไปกันเถอะ